จังหวัดปัตตานี วิสัยทัศน์ เกษตรกรรมยั่งยืน ฮาลาลคุณภาพ ทุนทางสังคมและชุมชนเข้มแข็ง ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม นำสู่สันติสุข พันธกิจประกอบด้วยสี่ด้านได้แก่ การส่งเสริมและการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก การส่งเสริมและพัฒนาจังหวัดให้เป็นศูนย์กลาง ทางด้านผลิตภัณฑ์ฮาลาลที่มีคุณภาพ การพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนด้วยกระบวนการมีส่วนร่วม และการเรียนรู้ลดความยากจนข้ามรุ่น การพัฒนาและสร้างเครือข่ายของชุมชนให้เข้มแข็ง ผลการดำเนินงานที่สำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาทิเช่น ด้านอุตสาหกรรมการค้าการลงทุน มีการยกระดับมาตรฐานถนนหลายสายทาง ทำให้สามารถรองรับการเดินทาง การท่องเที่ยวและกิจกรรมต่างๆของประชาชนในพื้นที่ ด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน พัฒนาทักษะอาชีพที่จำเป็นให้กับกลุ่มแรงงาน รวมถึงกลุ่มเยาวชนที่กำลังจะจบการศึกษา ด้านบริหารทรัพยากรธรรมชาติ มีการวางซั้งภูมิปัญญาชาวบ้าน ฟื้นฟูความสมบูรณ์ของทรัพยากรทางทะเล รวมทั้งสนับสนุนกลุ่มวิสาหกิจให้ใช้ระบบพลังงานทดแทน ซึ่งทำให้ลดต้นทุนการผลิตลงได้ ด้านสร้างเสริมความมั่นคงและปลอดภัย มีการป้องกันปัญหายาเสพติดในกลุ่มเด็กและเยาวชน โดยใช้กิจกรรม To be Number One และการบำบัดยาเสพติดให้กับกลุ่มผู้เสพ ใครติดยายกมือขึ้น ปัตตานีคืนคนดีสู่สังคม ด้านส่งเสริมภาคการเกษตร มีการพัฒนาโครงสร้างระบบน้ำเพื่อรองรับการผลิตภาคเกษตรให้ได้มาตรฐาน ด้านส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยว มีการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ การจัดงานเทศกาลต่างๆตลอดทั้งปี ทำให้รายได้ภาคท่องเที่ยวขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดปัตตานีได้รับการจัดสรรงบประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้าหนึ่งเก้าศูนย์ ล้านบาท การเงินไว้เบิกเหลื่อมปี หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเก้าแปดห้าเจ็ด ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว หนึ่งร้อยสิบสองจุดศูนย์สามสี่แปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบแปดจุดสามหก ส่วนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับการจัดสรรงบประมาณ สองร้อยแปดสิบสองจุดห้าห้าสี่หก ล้านบาท มีผลการใช้จ่ายแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่งศูนย์สาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดสี่หก แผนการดำเนินงานที่สำคัญในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้านอุตสาหกรรมการค้าการลงทุน ยกระดับมาตรฐานถนนทั้งสายหลักและในชุมชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อสามารถรองรับการเดินทางและการขนส่งสินค้าได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน ดำเนินการพัฒนาทักษะอาชีพที่จำเป็นให้กับกลุ่มเยาวชน แก้ไขปัญหาความยากจนโดยใช้ฐานข้อมูล ที พี แมป รวมทั้งยังคงเน้นการป้องกันปัญหายาเสพติด และบำบัดผู้เสพยาให้กลับเข้ามาในสังคม ด้านบริหารทรัพยากรธรรมชาติ สร้างต้นแบบโรงเรียนและชุมชนในการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน เน้นการมีส่วนร่วมของคนทั้งชุมชน ด้านส่งเสริมภาคการเกษตร พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการผลิตภาคการเกษตร โดยเฉพาะถนนเพื่อให้สามารถขนส่งสินค้าการเกษตรได้อย่างสะดวก ด้านส่งเสริมและการพัฒนาการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจโดยการจัดงานเทศกาลต่างๆตลอดทั้งปี ปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวให้สวยงามดึงดูดนักท่องเที่ยว ผลการดำเนินการตามข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการวิสามัญเช่น จังหวัดควรให้ความสำคัญกับการเบิกจ่ายงบประมาณให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยจังหวัดปัตตานีมีการติดตามการใช้จ่ายงบประมาณเป็นประจำทุกเดือน กรณีหน่วยงานมีปัญหาอุปสรรคใด มีการให้คำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้จังหวัดปัตตานีขอยืนยันว่าจะใช้งบประมาณที่ได้รับการจัดสรรเพื่อการพัฒนาจังหวัด และแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ให้เป็นไปอย่างคุ้มค่า บรรลุตามเป้าหมาย และตอบสนองการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลในทุกประการ รวมทั้งจะน้อมรับข้อสังเกต และข้อเสนอแนะของกรรมาธิการทุกท่าน เพื่อจะนำไปปรับใช้สำหรับการดำเนินงานในจังหวัดปัตตานีต่อไป